ต้องบอกว่า
Let's go.
ก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทาง Mungkorn online ก็จะมารีวิวไอเทมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่การรีวิวกล้วยหอมแต่อย่างใด แต่ว่าเราจะมารีวิวสิ่งที่อยู่ในห่อนี้กันครับ ซึ่งมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ ที่เอามารีวิวคู่กับกล้วยหอมแบบนี้ นั่นก็คือถุงยางอนามัยนั่นเอง แต่ว่าถุงยางอนามัยที่สั่งมาในรอบนี้นะครับ จะเป็นกลิ่นที่มีกระแสใน social ในตอนนี้นะครับ ก็เลยอยากรู้กับเขาบ้างว่า กลิ่นของเขานะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ความรู้สึกของถุงยางอนามัยแบบนี้นะครับ มันจะโอเคหรือเปล่านะครับ ซึ่งในช่องนี้นะครับก็ไม่ได้รีวิวถุงยางอนามัยมา 2-3 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ลองรีวิวของ durex นะครับ และเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาแกะกล่อง Unbox ถุงยางอนามัยที่สั่งมาพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ นี่นะฮะ ถ้าได้ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับบรรจุใส่บับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับ เป็นถุงยางอนามัย 4 กล่องนะครับ แล้วก็มีของแถมด้วยนะครับ ซึ่งที่ผมสั่งมานะครับ เป็นของยี่ห้อ my one นะครับ แพ็กเกจสวยมากนะฮะดูดิ ที่เราสั่งมานะครับ ที่เป็นกระแสใน social ตอนนี้หลักๆ ก็จะเป็น my one กลิ่นกะเพราไก่นะครับ กับ my one กลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ และนี่นะครับ my one กลิ่นกะเพราไก่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อยากรู้ว่าพอใช้แล้วนะครับ จะมีการแสบอะไรไหมนะครับ เพราะว่าเป็นกลิ่นกะเพรานะครับ ก็ต้องมาดูอีกทีนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ มันจะแสบหรือเปล่าและอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ my one กลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ส่วนกล่องสีเขียวนะครับก็จะเป็น my one Hug นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบผิวเรียบนะครับผนังขนาน ส่วน my one ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับก็จะเป็นผิวเรียบกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับแล้วก็ my one กะเพราไก่นะครับก็จะเป็น ผิวเรียบเหมือนกันนะครับแล้วก็กลิ่นกะเพราไก่ และสุดท้ายนะครับ my one Loop Plus นะครับสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นแบบเพิ่มสารหล่อลื่นนะครับ ก็ขออนุญาตลองแกะออกมาดูเลยนะครับ ขอเป็นรสข้าวเหนียวมะม่วงก่อนนะครับไม่ใช่ดีกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ลักษณะกล่องนะครับเขาจะเป็นกล่องพลาสติกนะฮะ เท่มากๆเลยนะครับ ซึ่ง ตรงกล่องนี้นะครับมีสกรีนโลโก้ my one ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับแพ็กเกจข้างในเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจของลักษณะข้าวเหนียวมะม่วงนะครับที่แตกต่างกันหลายแบบนะครับต้องบอกว่าเขาใส่ใจในเรื่องของแพ็กเกจมากๆเลยนะครับสำหรับแบรนด์ my one นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับเป็นของกลิ่นกะเพราไก่นะครับแล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าแกะกล่องถุงยางนี้ยากนะครับก็ มันจะมีรอยปะข้างหลังนะครับก็แกะรอยปะข้างหลังนี้ก่อนนะครับแล้วก็แกะกล่องเหมือนกล่องธรรมดานะครับก็จะแกะไม่ยากนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยชอบแพ็กเกจของมันมากๆเลยนะครับ นี่นะครับตรงฝาแพ็กเกจมันนะฮะไม่รู้เห็นหรือเปล่า จะเป็นแบบฝาพลาสติกนะครับแต่ว่าสกรีนคำว่า my one นะครับแล้วก็เป็นกล่องถุงยางแบบเคสแข็งพลาสติกนะครับซึ่งป้องกัน ไม่ให้ถุงยางที่ซื้อมานะครับเกิดการเสียหายได้นะครับ แล้วก็ดูดิครับ ขนาดแบบกะเพรานะครับก็จะเป็นแพ็กเกจกะเพรา หลายรูปแบบนะครับ ซึ่งที่ติดมาในกล่องนะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานถุงยางอนามัยนะครับ โอเคครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับส่วนที่เขาแถมมานะครับจะเป็น ถุงยางอนามัย my one Oasis นะครับแล้วก็ my one Move นะครับซึ่ง ตัวถุงยางอนามัย my one Oasis นะครับก็จะเป็นเจลหล่อลื่นสูตรน้ำนะครับจะบางเบา แล้วก็เพื่อเพิ่มสัมผัสที่ผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ my one Move นะครับ จะเป็นเจลหล่อลื่นสูตรซิลิโคนนะครับบางเบายกระดับประสบการณ์นะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองมาฉีกซองแกะดูด้านในกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาลองดูกันดีกว่านะครับว่าตัวถุงยางอนามัยกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็กลิ่นกะเพรานะครับมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับโดยขอลองที่ตัวถุงยางกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงก่อนเลยนะครับซึ่งด้านข้างซองนะครับมันก็จะมีที่ฉีกนะครับก็ฉีกตามรอยนะครับเพื่อไม่ให้ถุงยางเกิดความเสียหายนะครับสารหล่อลื่นที่เขาให้มานะครับก็ เยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับผม แล้วก็ ลองชิมดูนะครับไม่มีรสชาตินะครับแต่ว่ามีแต่กลิ่นนะครับซึ่ง กลิ่นกะทิข้าวเหนียวมะม่วงแรงมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ ก็ก่อนใส่นะครับอย่าลืมบีบตรงหัวถุงยางนิดนึงนะครับเพื่อไล่อากาศออกก่อนนะครับ ซึ่งถ้าหากมีอากาศอยู่ในถุงยางนะครับแล้วเรามีอะไรกันนะครับ ถ้ามันเสียดสีจนเกิดอาการถุงยางแตกนะครับก็ จะไม่เป็นผลดีนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้นะครับลองรูดลงมาหมดแล้วนะครับในส่วนของปลายถุงยางนะครับเขาไม่ได้ เติมสารหล่อลื่นไปถึงตรงนั้นนะครับแต่ว่าคิดว่าขนาดชายไทยเรานะครับก็ไม่ได้มี ขนาดความยาวถึงขนาดนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ในส่วนของกลิ่นนะครับก็ถือว่า มีกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงที่ชัดมากๆนะครับเป็นกลิ่นกะทิ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตล้างมือล้างปากส่วนที่ชิมก่อนนะครับเพราะว่า กลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยแรงมากนะครับแล้วก็มือค่อนข้างมันนะครับเดี๋ยวจะไปปนกับกลิ่นกะเพราที่จะรีวิวในส่วนต่อไปนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ไปล้างมือล้างปากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงติดอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็มาลองเริ่มรีวิวอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือเป็นถุงยางอนามัย my one นะครับกลิ่นกะเพราไก่ ก็ต่อไปนะครับจะเป็น my one กลิ่นกะเพราไก่ โอเคครับก็ฉีกซองกันเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า กลิ่นใบกะเพรานะครับค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความมันหรือว่าสารหล่อลื่นที่เขาให้มานะครับก็ให้มาเยอะพอสมควรเลยครับผม ตอนใส่ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมบีบ ตรงปลายถุงยางเล็กน้อยนะครับเพื่อไล่อากาศก่อน ไม่อย่างนั้นนะครับถ้าไม่บีบนะครับแล้วมีอากาศอยู่ด้านในนะครับหากถุงยางเกิดการเสียดสีหนักๆนะครับอาจจะทำให้ถุงยางอนามัยแตกได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับลองใส่จนสุดแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าลักษณะคล้ายกับตัวข้าวเหนียวมะม่วงนะครับซึ่ง เขาไม่ได้ ใส่สารหล่อลื่นไปจนสุดโคนถุงยางนะครับ แต่ว่าถือว่ากลิ่นกะเพราเนี่ยแรงจริงๆนะฮะ ก็สำหรับ my one กลิ่นกะเพรานะครับ ต้องบอกว่า กลิ่นใบกะเพรานะครับค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับแต่ว่า ไม่ได้แสบ หรือว่า ไม่ได้เผ็ดอะไรเลยนะครับมีแค่กลิ่นอย่างเดียวนะฮะ ประมาณนี้โอเคก็ถึงขั้นชิมให้ดูเลยนะครับเทสแล้วว่า ปากเราไม่แสบไม่เผ็ดนะครับโดนผิวหนังได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้แสบไม่ได้ระคายเคืองนะฮะแล้วก็ คิดว่า ถ้าใครชอบนะครับ สำหรับกลิ่นกะเพรานะครับถ้าใครชอบก็ good taste อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะโอเคประมาณนี้ คร่าวๆนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยก็มาลองตัวไฮไลท์ที่เป็นกระแสใน social ให้ดูนะครับว่ารีวิวแล้วเป็นยังไงนะครับสารหล่อลื่นให้มาเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ผิวสัมผัสเป็นยังไงนะครับทนไหมโอเคประมาณนี้ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับถุงยางอนามัยจาก my one นะครับต้องบอกว่าเป็นกลิ่นที่แปลกมากๆนะครับถ้าใครไม่คุ้นเนี่ยก็ อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า ด้วยความที่กลิ่นนี้นะครับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย สำหรับผู้หญิงคนไหนนะครับที่ชอบข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย อาจจะเป็นอันตรายกับท่านชายหลายๆท่านได้นะครับ <laughs> ต้องบอกว่ากลิ่นเขาเหมือนจริงๆนะฮะกลิ่นกะทิข้าวเหนียวมะม่วง โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้าใครอยากลองบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับหรือว่า description ด้านล่างให้ไปตามกันได้เลยนะครับและส่วนคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องอะไรอีกนั้นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
Let's go.